ฮัลโหล สวัสดีกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Bottle-H นะครับผม และนี่เป็น Speed Paint แล้วก็ Talk กับผมนะฮะฮุยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับรูปภาพในคอนเซปต์ของ cowboy ตะวันตกนะฮะ มันเกิดจาก การที่ว่าเราเล่นเกม Wild West ใน Roblox นะครับ แล้วทีนี้เราก็อยากจะวาดรูปตัวละคร cowboy บ้างอะไรอย่างนี้ ก็เลยตัดสินใจสเก็ตมานะฮะรูปทั้ง 3 นี้ ผมก็ไปค้นหาจาก Pinterest นะ เดี๋ยว จะหาลิงก์ ที่เป็น original จริงๆ มาแปะให้นะครับผมถ้าหาเจอนะ แล้วก็ ตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะดีไซน์ชุด cowboy ออกมาให้มันแปลก แต่ว่า คิดไปคิดมาแล้วไม่ทำดีกว่านะฮะ มันค่อนข้างจะยากไปหน่อยสำหรับ การดีไซน์ชุด cowboy ผมก็เลยตัดสินใจที่จะ ทำชุดให้มันเป็น cowboy ตามแบบแล้วกันนะฮะ <laughs> ส่วน ต่อไปก็เริ่มสเก็ตหน้าตานะ หน้าตาผมกะว่าจะให้เป็น cowboy แบบ ที่ดู bad bad ไปหน่อย เป็นหนุ่ม bad bad เป็น คนที่ เป็น outlaw อะไรเงี้ย เป็นอารมณ์แบบว่าเป็นโจรอะนะ แต่ว่า ตอนแรกผมก็สเก็ตผมนะฮะ แต่ หลังๆก็ <laughs> เอาหมวกทับนะฮะ เดี๋ยวมันจะมีอีกด้านหลังอีก แล้วนี่ก็เป็นดีไซน์รอยสักนะฮะ ก็คือผมกะว่าจะให้เขาเนี่ยสักบนหน้านะฮะ คือมันเหมือนกับเพิ่ม เขาเรียกอะไรอะ เอกลักษณ์ของตัวละครมากขึ้นนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งใน ออริที่สร้างมาแล้วก็ จะเก็บเอาไว้ <laughs> นั่นแหละ ไม่ให้ใครใช้อะ ต่อไปก็เป็นการสเก็ตเท้านะ ตอนแรกเท้านี้คือปัญหามากเลยนะ เพราะว่า ผมอะไม่รู้ว่าจะให้เท้า ผมอะต้องการจะให้เท้าอะมันอะเป็นมุมมองของแบบ เขาเรียกอะไรอะ ยืนแบบ ปลายเท้าแบบชี้ไปด้านหน้า แล้วทีเนี้ยมันวาดยากฮะ ผมก็เลยวาดด้านข้าง เมื่อกี้จะเห็นเป็นแบบวาดด้านข้าง แล้วทีนี้วาดด้านข้างมันก็แปลกนึกออกไหม เพราะว่าเราอะยืนตรงอยู่แล้ว แล้วทำไมขาเราต้องแบบแบะออกอะ <laughs> มันก็เลยนะ เสียเวลากับการวาด รองเท้าบูทนานมากเลยนะ นานแบบ เฮ้ย ไม่คิดว่าตัวเอง ตอนแรกคิดว่าจะถอดใจแล้ว คิดว่าจะ วาดแค่ครึ่งตัว เพราะตัวเองวาดครึ่งตัวมาตลอด ไม่ยอมวาดเต็มตัว เพราะว่าเรื่องเท้าเนี่ยแบบเห็นไหม <laughs> เหมือนเท้าแบบตัวละครจีบีอะไรเงี้ย อันนี้ก็เหมือนเท้าขาดไปอีก ก็ วาดยากไปอีก ก็ใช้เวลา นานพอสมควรนะ ถ้าอันนี้มันผมเร่งสปีดก็จริงๆน่าจะใช้เวลาสัก 2 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมงแล้วในสเก็ตเท้าอ่ะ อันนี้เราข้ามไป ตอนแรกผมจะให้ใส่ผ้าปิดตาด้วย แต่คิดไปคิดมาก็ถอดนะ เดี๋ยวด้านหลังก็จะไม่มีผ้าปิดตานะ อันนี้เป็นหมวกที่แบบสเก็ตเล่นๆนะฮะ ยังไม่ใช่หมวกจริงๆเนาะ นะอันนี้คืออยู่ในขั้นตอนสเก็ตทั้งหมดเลยนะ สเก็ตยัง ไม่ได้ ตัดเส้นนะครับผม แต่จริงๆผมก็ไม่ได้ตัดเส้นหรอก <laughs> ผมใช้วิธีแบบลบเส้นที่แบบมันรกๆออกแทนนะ เพราะว่า ในโปรแกรม Sketchbook เนี่ยการตัดเส้น สำหรับผมผมถือว่ามันค่อนข้างจะยากนะครับผมสำหรับผมนะในของ Sketchbook เพราะว่า Sketchbook นี่มันค่อนข้างจะเป็นแอปวาดรูปที่ไม่ค่อยเหมือนแอปอื่นเท่าไหร่นะฮะถ้า เราชินกับ Sketchbook แล้วการที่เราจะแบบไปสลับทำ โปรแกรมอื่นอย่างเช่น Procreate หรือ ibisPaint เนี่ยอาจจะยากขึ้นมานิดหน่อยเพราะว่าเรื่อง layer ก็ไม่เหมือนเรื่อง brush ก็ไม่ค่อยเหมือนนะฮะมันจะมีความต่างกันอยู่นิดๆหน่อยๆตอนนี้ผมก็อยู่ไหนแล้ววะ <laughs> มาสเก็ตตรงเข็มขัดนะเข็มขัดผมกะว่าจะ ตามแบบ ด้านขวาเลยนะก็นั่นแหละ ใช้แบบเดียวกันแต่ว่า ก็มีปรับให้นิดนึงนะ นิดๆหน่อยๆ <laughs> ตอนนี้ผมเริ่ม เขาเรียกอะไรตัด เส้นไม่ใช่ตัดเส้นดิลบเส้นรกๆออกเริ่มสเก็ตให้มันดูอันนี้ขึ้นแล้วนี่ผมเริ่มเปิดเล็บหมวกนะครับเพื่อที่จะวาดหมวก ของตัวละครตัวนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นผมก็ เริ่มเคลียร์เส้นที่ว่ามันรกๆอยู่นะเพราะว่าต้องการจะให้ พวกเส้นที่มันเป็นเส้นสเก็ตเนี่ย ดู smooth ขึ้นดูสะอาดขึ้นนะคือ ผมไม่นิยมตัดเส้นใน โปรแกรม Sketchbook เพราะว่ามันค่อนข้างยากนะฮะ มันยากนะสำหรับผมนะผมคิดว่าผมก็เลยตัดสินใจจะไม่ตัดเส้นเลยนะใช้วิธีแบบนี้ และตอนนี้ก็ ผมเริ่มสเก็ตฉากหลังนะฮะ ฉากหลังเนี่ยผม ใช้ รูป ref มาจาก พวก แถบ ภูเขาแห้งแล้งตอนวันตกที่มันเป็นทะเลทรายอะไรเงี้ยฮะ โดยภูเขาเนี่ยก็สเก็ต จาก ไม่ได้ ref มาเป็นแบบเป็นรูปภาพ ref มานะแต่ว่าใช้เขาเรียกอะไรว่า ใช้ความแบบรูปร่างของภูเขาผมค่อนข้างจะ ref มาเหมือนกันอันนี้ผมเริ่ม ref สีมาจากรูปภาพนี้นะโดยสีผมก็ตอนแรกผมก็กดดูสีมาแหละแต่ทีนี้ว่าสีของรูปมันมีเขา มันเป็นฟิลเตอร์ของรูปฮะมันเลยทำให้สีอ่อนสีมันแปลกๆตอนนี้ก็เลย ตอนแรกผมก็เลยใช้สีนี้ก่อนที่ดูมาจากรูปภาพนี้นะแล้วก็เริ่มลงเงาเริ่ม พยายามทำให้รูปภาพเนี่ยมันเป็น ภูเขามากขึ้น แต่สุดท้ายก็ รู้สึกตัวเองรู้สึกว่า เอ้ย ภูเขาแม่งมัน แปลกๆว่ะ มันแปลกๆก็เลยเปลี่ยนสี ลองมาใช้สีแดงเข้มดู แล้วไอ้สีแดงเข้มอ่ะ ผม ก็เลยคิดว่ามันเหมาะ ส่วนตัวคิดว่าไอ้สีแดงเข้มมันเหมาะ ก็เลยใช้สีนี้แล้วกัน แล้วก็ จัดการเกลี่ยสีนะฮะ ให้มัน ดู smooth ดูไม่ออกนอกเส้นมากเกินไป แล้วหลังจากนั้นก็จึงใช้ layer multiply เนี่ย เพื่อทำให้มันเข้มขึ้น แล้วก็ใช้สีเนี่ย พยายามสร้างให้ภูเขาเนี่ยมันมีอารมณ์แบบ มีมิติมากขึ้นโดยการวาด สีเข้มอ่ะเป็นเส้นๆที่คุณผู้ชมจะเห็นนะฮะ และตอนนี้ผมก็กำลังทำ multiply เพิ่มเพื่อที่จะให้ภูเขาดูมี น้ำหนักมี ความแบบ ลึกตื้นหนาเบาแล้วก็ดูแบบเอ้ยมันคือภูเขาเรารู้สึกว่ามันมีเงาของภูเขาอยู่นะ เรารู้สึกว่ามันเอ้ยมันเป็นหิน แล้วตอนนี้ก็เริ่ม multiply แบบ หลายผมใช้ multiply หลาย layer มากเลยนะเป็น layer ทับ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 ไปเรื่อยๆ <laughs> เพื่อที่จะให้มันเข้ม เพื่อที่จะให้เงาของไอตัวรูปเนี่ยมันเข้มขึ้น นี่ แล้วเสร็จทีนี้ผมก็เริ่มใช้ layer overlay เพื่อที่จะทำให้แสงมันไม่ภูเขามันไม่ดูเข้มขึ้นไป แต่ว่าตอนแรกผมคิดว่ามัน ก็ไม่ work ก็เลยเปลี่ยนเป็นlayer soft light ในโปรแกรมอื่นจะไม่ใช้คำว่า soft ไม่ใช่ soft light ดิเขาเรียกอะไรว่า soft glow มันคือแบบ layer ที่เรืองแสงนะฮะ มันก็จะทำให้ภูเขาแบบเรืองแสงขึ้น มันมีเฉพาะในProcreate เอ้ยไม่ใช่ Procreate อะไรนะ Sketchbook <laughs> แล้วตอนนี้ผมก็เริ่มใช้สเก็ตพื้นแล้วก็เริ่มปรับปรุงพื้นหลังนิดหน่อยๆครับ เพราะว่า ด้วยความที่แบบมันภูเขามันต้องใหญ่กว่าคนตอนแรกนะที่ผมคิด แต่ด้วยความที่ว่าผมวาดคนมาแล้วเหมือนกับเราต้องการจุดเด่นให้เป็นคนอะเราก็เลยเอาคนตัวใหญ่ไปเลยก็ได้แบบว่าอารมณ์เหมือนกับยืนต่อหน้ากล้องอะไรเงี้ยแล้วฉากหลังก็เล็กๆไป แล้วตอนนี้ผมก็เริ่ม ใช้สี เพื่อที่จะทำหญ้าแต่ทีเนี้ยหญ้าในทะเลทรายมันไม่ควรจะเยอะผมก็เลยแก้ให้มันแบบเป็นพุ่มเป็นหย่อมเป็นหย่อมเป็นหย่อมแทนนะฮะ ตอนนี้ผมเริ่มใช้ บัตรเกลี่ยให้มันเป็นเริ่มเหมือนมันหญ้ามากขึ้น เพราะว่า มันเป็นบัตรที่เอาไว้แบบทำเกี่ยวกับพวกขนอะไรเงี้ยฮะ แล้วผมก็เลยใช้มันทำหญ้าทำ ต้นไม้อะไรเงี้ย เพราะว่ามันมีความแบบ เป็นเส้นๆเหมือนหญ้าเหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นผมก็ค่อยลงเงาเพื่อที่จะทำให้หญ้าดูมีน้ำหนักมากขึ้น ดูแบบ เอ้ย นี่มันคือหญ้านะ อะไรเงี้ย ผมจะมีลงเงาอีกสัก2 layer นะฮะ แต่ว่าอันเนี้ยผมแก้เพราะผมรู้สึกว่า เอ๊ะ มันดูไม่ค่อยสวยว่ะ อันเนี้ย เริ่มดูดีขึ้นแล้ว แล้วก็ไปเกลี่ยเงาด้านหลัง ของหญ้าทำให้หญ้ามันดูมีมิติมากขึ้น หลังจากนั้นผมก็คิดว่า ภูเขาเราควรจะเติมหญ้านะ แต่ มาคิดอีกทีภูเขามันเป็นหินเว้ย แล้วหญ้าจะขึ้นจากไหนวะ จากหินเหรอ ฮัลโหล ก็เลยตัดสินใจจะ กดย้อนกลับหมดเลยฮะ กดย้อนกลับให้หมด ยกเลิก ไม่ทำ แล้วก็เติมแสงที่ภูเขาไปแทน ด้วยสีเนื้อนะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าภูเขาเนี่ยมันน่าจะ เปล่งแสงมันน่าจะสวยเหมือนกันนะ แล้วก็มาลงเงาที่หญ้ากับลงเงาที่พื้น เพื่อให้พื้นดูมีความแบบ น้ำหนักมากขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็ลงเงาที่ ตัวละครเรายืน เพื่อที่จะให้ตัวละครแบบ มีน้ำหนักด้วย นะครับผม ต่อไปก็เป็นส่วนของท้องฟ้า ตอนนี้ผมเจอปัญหาตรงที่ว่า layer ที่ผมลงแสงกับของภูเขาฮะ มันดันทำให้แสง เขาเรียกอะไร มันทำให้สว่างอะฮะ เมื่อกี้ก็เลยกดต้องมานั่งลบ หลังจากนั้นผมก็ปรับสีท้องฟ้าให้มันเป็นสีฟ้าที่ดูสดใส แล้วก็ เริ่มพยายามทำสีไล่ระดับของฟ้าให้มัน รู้สึกว่าฟ้าเรามีมิติมากขึ้น หลังจากนั้นจึงค่อยเติมเมฆนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เติม อันนี้เริ่มเติมเมฆแล้ว เมฆเนี่ยผมใช้บัตรที่มันเป็นอารมณ์แบบเหมือนบัตรสีน้ำอะครับ พอเกลี่ยเสร็จแล้วเราก็เริ่มเติม มีทั้งเมฆที่ใช้สีขาวกับเมฆที่ใช้สีน้ำเงินอ่อน เอ้ย สีฟ้าอ่อนระบายนะฮะ เพื่อที่จะให้มันมีมิติมากขึ้น หลังจากนั้นก็ผมก็มาสเก็ตแคมป์ไฟใหม่นะฮะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าแคมป์ไฟมันดูเผาไป เพราะว่าตอนแรกๆเราสเก็ตแบบ ไม่ได้ตั้งใจมากฮะ แล้วหลังจากนั้นจึงค่อยจะมาลงสี แต่ว่า พอลงสีเนี่ย ผมก็สังเกตว่ามัน แคมป์ไฟมันแปลกๆอ่ะ ผมก็เลย ลองลบแล้วก็สเก็ตใหม่ เพราะว่าเส้นมันดูสกปรก มันดู เพราะผมไม่ได้ตัดเส้นเนี่ยฮะ <laughs> ก็เลยมานั่งแก้ใหม่ หมดเลยฮะ ก็ นั่นแหละฮะ <laughs> ก็เสียเวลาไปสักพักใหญ่ๆละมั้ง แต่ก็ยังเสียเวลาน้อยกว่าวาดคนนะฮะ ผมว่า ตอนแรกผม ใช้ไม้บรรทัดอะวาดไอ้ไม้ที่มาค้ำไอ้แคมป์อะแต่ว่าพอใช้ไม้บรรทัดมา วัดตรงนั้นอะเลยรู้ว่าแคมป์ที่เราวาดอะแม่งเอียงเว้ยแม่งมันไม่ได้อยู่ตรงกลางอะก็เลย สเก็ตมือเหมือนเดิมแล้วกันนะแถว่าภาพ แถยังไงก็ได้ให้ภาพมันสวยอะถึงแม้ว่า สัดส่วนของมันจะโคตรเบี้ยวอะ <laughs> นะครับ <laughs> แล้วหลังจากนั้นก็ มาระบายสีของกระบองเพชรแล้วก็เริ่มเติมกระบองเพชรแต่ว่า ผมคิดว่าถ้าสมมุติเราเติมกระบองเพชรด้วยสีอย่างเดียวมันก็แปลกๆเพราะว่ามันมีกระบองเพชรต้นนึงที่แบบตัดเส้นและไอ้ต้นที่เหลือไม่มีเส้นมีแต่สีมันก็แปลกใช่ไหมก็เลยมาตัดสินใจวาดกระบองเพชรหลายๆต้นเลยฮะมีต้นเล็กต้นใหญ่ฮะ ตามเขาเรียกอะไรความระยะมองเห็นอะ แล้วก็มาตัดเส้นของไอตัวแคมป์นิดๆหน่อยๆแล้วก็ลงเงา ลงเงาน้ำเงินเพื่อบอกว่าเนี่ยมันเป็นอารมณ์แบบเย็นนะมันมืดมันแสงเข้าไม่ถึงอะไรเงี้ยครับ วันนี้อาจจะมีแบบผมอาจจะ มีเสียง ชึกชักชึกชักหน่อย <laughs> เอ้ยชึกชักชึกชักอย่าคิดลึกนะมันแค่แบบเป็นภูมิแพ้ผมเป็นหวัดนะผมเป็นหวัด <laughs> คลิปนี้น่าจะลงหลังจากรูปนี้ลงในเพจ นานพอสมควรเลยนะผมว่าเพราะว่ากว่าจะ ได้อัด เสียงกว่าจะได้อัดspeedpaint เนี่ยมันก็รวมก็นานนะเพราะว่าผมวาดก็ใช้เวลา 3-4 วันในการวาดนะ เพราะว่าจุดบกพร่องที่ว่าเราเจอในงานวาดอะมันก็ เยอะนะแล้วเราก็เหมือนกับพอวาดแล้วเราก็ไม่พอใจเราก็ลบแก้ใหม่เราก็ลบแก้ใหม่เรื่อยๆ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 แล้วก็ลบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจน พอเราคิดว่าอันนี้ดูดีแล้วก็ ค่อย ไปทำส่วนอื่นของงานต่อครับ ตอนนี้ผมยังลงงานไม่เสร็จเลยนะ <laughs> น่าจะอันนี้น่าเริ่มน่าจะใกล้เสร็จแล้วหรือเปล่าวะยังไม่เสร็จอีก <laughs> ยังอีก ยังไม่พอใจ <laughs> แต่ว่าผมลงเงาแคมป์ไฟยากเหมือนกันเพราะผมไม่รู้ว่าจะลงเงาไงดีว่าให้มันแบบให้มันดูมีมิติอะเพราะว่าผมไม่รู้ดิพอไว้ขาวๆเปล่าๆมันก็แปลกๆอะก็เลยนานหน่อยภาพนี้ แล้วตอนนี้ผมก็เริ่มผมทำแคมป์ไฟเสร็จแล้วก็เริ่มไปทำส่วนของกระบองเพชรต่อในกระบองเพชรเนี่ยใช้สีเข้มนะเพราะว่า คิดว่ามันน่าจะทำให้ภาพเนี่ยดูมีสีอื่นบ้างนะก็เลยใช้สีเขียวเข้มแทน ถ้ากระบองเพชรปกติเขาสีเขียวเข้มบอกว่าวะ <laughs> อันนี้ตัวเองไม่ได้เปิดเดฟดูนะ น่าจะสีเขียวอ่อน ออกไปในทางของส้มหน่อย เพราะว่ามันแห้งแล้งใช่ไหมฮะ แต่ว่าตัวเองใช้สีเขียวเข้ม แล้วก็มาลงเงาเพิ่มมิติให้กับกระบองเพชรต่อนะฮะ แล้วก็ ใช้ ปากกาเนี่ยฮะ เพ้นที่ว่าเป็นปากกานะ มาเติมเป็นหนามๆ ให้กระบองเพชรนะครับผม แล้วก็เติมทุกต้น เติมทุกต้น เติมทุกต้นไปเรื่อยๆ <laughs> แล้วหลังจากนั้นผมจึงค่อยลงเงาตรงท้ายของส่วนล่างของกระบองเพชร แล้วก็เติมแสงส่วนบนเหมือนกับว่าแสงมันตกกระทบอะไรเงี้ยครับ ให้มันดูแบบสมจริงมากขึ้นนะ แล้วก็มาเติมเงาตรงพื้นของพวกพืชเพิ่มขึ้นหน่อยนะฮะ พวกพืช พวกแคมป์ไฟอะไรเงี้ย ให้มันดูว่าของสิ่งเนี้ยมันมีมิติจริงๆ แล้วก็เพิ่มรอยตรงพื้นให้มากขึ้น เพื่อที่จะให้มันแบบ รู้ว่าเนี่ย เพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าพื้นมันยังดู เรียบๆไปหน่อย แล้วตอนนี้ก็มาลงสีของหินต่อ หินเนี่ยตอนแรกกะจะใช้สีเทา แต่ว่าคิดไปคิดมาสีดำดีกว่า เอาแบบเป็นถ่านนะเนาะ มโนว่าเป็นถ่าน แล้วก็ อันนี้ผมก็ลงสีของกิ่งไม้ นะ แล้วก็ลบไฟออก เพราะว่าตอนเช้าเราจุดไฟทำไม <laughs> แล้วตอนนี้ผมก็เริ่มที่จะไป ลบเส้นที่รกๆของตัวละครออกนะครับ เพราะว่า ตัวเองขี้เกียจตัดเส้นแล้วนะฮะ แล้วก็ ตัดสินใจจะวาดโดยใช้ สีเนี่ยให้มันแบบเด่นขึ้นมา เขาเรียกอะไรวะ ไม่ใช่สีทับเส้นนะ แค่แบบว่า เอาสีลงปกติเนี่ยฮะ แค่แบบพยายามทำสีให้มันดูสวย ทำสีให้มันดู มีมิติ แต่เพื่อที่จะให้มันเด่น เพื่อที่จะให้มันกลบเส้นที่ผมอะไม่ได้ตัดเอาไว้ มันเป็น ทริคขี้เกียจนะฮะ <laughs> มันไม่ใช่ทริคหรอก จริงๆตัวเองแค่ขี้เกียจ แต่ว่าพยายาม พูดไปงั้นแหละ <laughs> แล้วตอนนี้ก็เริ่มมาสเก็ตมือใหม่ ตอนแรกอะคิดว่ามือดีอยู่แล้ว แต่คิดไปคิดมามือก็ไม่ได้ดีนี่หว่า มันแปลกๆ แล้วก็เสื้อก็สเก็ต ไม่ใช่สเก็ตดิ ลบ เริ่มลบลบ เริ่มเปลี่ยน ตรงนั้นเปลี่ยนเส้นนี้ เส้นนี้ใหญ่ไปนะ ลองเปลี่ยนให้มันเล็กนะ เส้นนี้แม่งแปลกๆว่ะ เปลี่ยนดีกว่า เส้นนี้โอ๊ยแปลก มือแปลกก็เปลี่ยนใหม่แม่งหมด โอ๊ยมือข้างนี้ไม่เหมือนข้างนั้น ข้างนี้เรียว ข้างนั้นหนา เอ้ย อะไรวะ ก็เลย ยาวฮะ ตอน ช่วงนี้ก็เหมือนกับเป็นสเก็ตรอบ2จากรอบแรกที่แบบสเก็ต เพื่อออกแบบเฉยๆครับ แล้วก็มาต่อกันที่รองเท้าบูทนะ รองเท้าบูทผม คิดว่าอันเนี้ยดีที่สุดแล้วนะ ก็เลยไว้อย่างนี้แหละ แล้วก็ มา ลบเส้น เริ่มลบเส้นที่แบบมันทับๆ มันหนาๆ ที่แบบว่าดูออก ดูแบบรกๆออกนะฮะ ดูเป็นแบบทั้งเส้นล่างเส้นอะไรเงี้ย เวลาผมสเก็ตจะใช้ layer เดียว เลยนะ ในสเก็ตอย่างเดียวอะ แต่ว่าพอตัวเองย้ายมา Procreate ก็เริ่ม ที่จะฝึกแต่เส้นนะ เพราะว่า มันรก มันก็รกจริงๆอะ แต่ Sketchbook ผมว่ามันก็เป็นแอปที่ดีนะ แต่ว่า แค่ว่าไอ ตัว เขาเรียกอะไรอะ ตัวรูปภาพอะที่ผมเซฟ ผมใช้ขนาด ค่อนข้างจะเล็กแล้ว บางครั้งใช้ขนาดใหญ่มันก็ภาพแตกอยู่ดี ก็เลยลองเปลี่ยนโปรแกรมเป็น Procreate นะครับผม ตอนนี้ โอเค แล้วตอนนี้ก็เข้าสู่กระบวนการของการลงสีผิวก่อนนะ จริงๆ ผมถนัดการลงสีผิวก่อนที่จะลงผิวเสื้อผ้านะ เหมือนกับ อารมณ์เหมือนกับว่าเราได้เอาสีของเสื้อผ้าเนี่ยไว้บน layer ผิวสี เพื่อที่จะ บางส่วนที่ว่าเรา วาดสีเนี่ยของผิวนะ เวลาเราวาดเกินไปในส่วนที่แบบเสื้อผ้ามันทับอยู่ในส่วนนั้นอะก็จะได้แบบเราไม่ต้องมานั่งลบ ก็ปิดไปเลยอะไรอย่างนี้ ผมใช้สีของ ชมพูเข้ามาช่วยด้วยนะ เวลาลงเงา เพราะมันจะได้แบบว่า เหมือนมีอารมณ์แบบผิวอมชมพูนิดๆนะครับผม ให้มันมีมิติมากขึ้น นะฮะ แต่จริงๆผมใช้ Layer Multiply ค่อนข้างจะ คุ้มนะฮะ เพราะว่ามันเป็น Layer ที่ทำให้ การลงสีเนี่ย มีน้ำหนักในการใช้เงามากขึ้น โดยที่เราแบบไม่ต้องแบบไป หาสีที่แบบ เฮ้ย สีนี้มันเข้มนะ ก็อาจจะต้องหาแต่แบบบางครั้งเราแค่ใช้สีเดิมอะ แต่พอเปลี่ยน layer เป็น Multiply ปุ๊บ มันก็จะทำให้สีนั้นอะเข้มขึ้นมาอะไรเงี้ยฮะ ก็ลองใช้ดูนะฮะ แล้วก็ เริ่มลงสีผม แล้วก็เนี่ยตัดสินใจที่จะลบ ผมออกไปเลย เพราะว่า หมวกมันบังผมหมดแล้วนะ ก็เรียบร้อยฮะ กลายเป็น <laughs> ผมสเก็ตผมทรงนั้นอะ มาก็ไม่ได้ใช้จบแล้วนะฮะ แล้วก็เริ่มลงตาสีขาวเพื่อที่จะให้มัน <sniffs> นะ เพราะว่าผมคิดว่าลงตาก่อนดีกว่า ไม่งั้นตัวเองจะรู้สึกแปลกๆนะฮะ <laughs> เวลาปล่อยให้ตามันเป็นสีเนื้อ แล้วตอนนี้ผมก็ เริ่มลงสีผมแล้วแต่ว่าการลงสีผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะยากเพราะว่าสีผมที่ว่าเราเห็นเนี่ยมันน้อยแล้วก็ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราลงแปลกๆเราก็เลยไปลงสีของเสื้อผ้าก่อนนะฮะ ลงสีขาวก่อนเป็นอารมณ์แบบเหมือนเสื้อเขาเรียกอะไรวะเสื้อกั๊กปะไม่ใช่กั๊กเหมือนเป็นเสื้อทับอะผมเรียกอย่างนี้แล้วกันนะ แล้วก็ไปลงสีของรองเท้าบูทแล้วก็ลงสีของกางเกงลงสี กางเกงสีพื้น ลงสีกางเกงสีน้ำเงินเพื่อที่จะให้มันเป็นกางเกงยีนแล้วก็เอาสีน้ำตาลเนี่ยเป็นสีของกางเกงหนังเพราะว่า cowboy เนี่ยปกติเขาจะใช้กางเกงหนังอะหุ้มกางเกงยีนข้างในเอาไว้นะครับผม แล้วก็ใส่ผ้าพันคอสีดำแล้วก็เสื้อ เขาเรียกอะไรวะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ถุงมือกับหมวกผมใช้เป็นสีดำแล้วก็เสื้อเนี่ยตอนแรกเป็นสีน้ำเงินผมก็เปลี่ยนให้มันเป็นสี เลือดหมูเพราะว่ารู้สึกว่ามันเหมาะกว่าสีน้ำเงินนะสีน้ำเงินมันดูแปลกๆนะฮะผม แล้วก็ช่วงเวลานี้นะผมก็เริ่มที่จะ เห็น จุดของเส้นที่มันสกปรกนะครับผมก็เลยตัดสินใจจะมีการลบแล้วก็มีการลงสีไปด้วยในบางจุดนะฮะบางจุดก็ มีการแก้สเก็ตนิดนึงฮะเพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็เลยจะเป็นส่วนที่ ใช้เวลาค่อนข้างจะไม่นานนะไม่นานเท่ากับตอนสเก็ตแน่นอนนะแต่ว่า มันก็ ไม่ได้ใช้น้อย <laughs> โดยในส่วนของ รองเท้าบูทเนี่ยนะฮะ ตอนแรกอ่ะผมเริ่มทำการลบลายออกหรือแล้วก็ลบไอ้ตัวส่วนบนของรองเท้าบูทออกเพราะว่าคิดว่ามันยังแปลกๆไปนะมันดู เขาเรียกอะไรมันดูเป็นสเก็ตมากเกินไปมันดูไม่ค่อยเหมาะมันดูเบี้ยวๆมันดูบิดๆก็เลยทำการมีลบรายละเอียดของ ลายตรงรองเท้าบูทกับ ลบ เส้นรกๆของรองเท้าบูทที่มันหนาๆ เพื่อที่จะทำให้มันบางลง ทำให้แบบว่าภาพมันดูสะอาดขึ้น แล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วช่วงหลังๆจะเป็นการลบมากกว่า เพราะผมลงสี ที่ผมต้องการหมดแล้วไงครับ ผมลงสีแบบทุกอย่างหมดแล้วอะฮะ ตอนนี้ ก็เหลือแต่ลบเส้นที่ตัวเองรู้สึกว่ามันสกปรก เส้นที่เรารู้สึกว่า มันต้องทำให้งานเรา แย่ฮะ แล้วก็ในส่วนนี้จะเริ่ม เป็นส่วนของการลงเงาเสื้อ แล้วก็เงาของพวก อุปกรณ์ อ c เซสซอรี่ต่างๆ ที่ว่าเราใส่ไว้ในร่างกายนะ ทั้งเสื้อทั้งอะไรพวกนี้ ทำการลงเงาทุกอย่างครับ หมวก กางเกง หนัง กางเกงยีนนะฮะ แล้วก็ ลงรวมถึงการลงเงาตาด้วยนะ แล้วก็ใส่สีตา ซึ่งสีตาเนี่ยผมใส่สีฟ้าเข้าไปนะ ทำให้มันดูเป็น ชาวต่างชาตินะฮะ ลงเงาถุงมือเอย ลงเงา เข็มขัด ปืน ลงเงาผ้าพันคอ นะครับผม ลงเงากระบอกปืน แล้วก็ระบายสีรองเท้าบูทใหม่นะฮะ จากการลบสเก็ต ลบ ลบ แล้วก็สเก็ตใหม่ ลบ แล้วก็ <laughs> นั่นแหละวนไปเรื่อยๆ แล้วก็ลบสีที่มันเกินออกมา หลังจากนั้นก็ ผมใช้ มัลติพลายเนี่ย ทำให้รองเท้าบูทมีน้ำหนักก่อนนะฮะ ลงเงาให้รองเท้าบูทก่อน แล้วหลังจากนั้น จึงค่อยๆ เกลี่ยสีของรองเท้าบูทให้มันดู เขาเรียก smooth ขึ้น หลังจากแล้วก็ใช้เงาสีดำก่อนที่จะลง ลายสีเขียวบนรองเท้าบูทนะฮะ แล้วก็ลายสีแดง อารมณ์แบบทำให้มันเป็นพวกเขาเรียกอะไรวะ ไม่ใช่ฮิปปี้ เร็กเก้อะฮะ <laughs> ผมคิดประมาณนั้นนะ ไม่ใช่เร็กเก้ ผมจำไม่ได้แล้วมันเป็นอารมณ์เหมือนคนเร่ร่อนมั้งลาย แล้วก็เติม หลังจากนั้นก็เติมสีดำบนรอยสักนะ ให้รอยสักมันเข้มขึ้นและเด่นขึ้นมานะฮะ แล้วก็เติมรอยสักตรงแขนนิดนึง แล้วหลังจากนั้นผมก็ใช้การลงเงาภาพรวมของ ทั้งหมดเลยนะฮะ ทั้งเงาของตัวละคร เงาของพื้นหลังเงา แล้วก็เติมแสงของพื้นหลังเข้าไปเพื่อให้มันเหมือนฟิลเตอร์ แล้วก็ให้มันดูมีมิติมากขึ้นนะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้ก็จบกันแล้วนะฮะสำหรับภาพนี้นะฮะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย